สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้มารีวิวเพนียดครับ ซี เอฟ ซี ถามมาว่ามีของยังครับแล้วก็กรง ครับ ซี เอฟ ซี ก็โอนตังมามั่งแล้วก็มัดจำมามั่งแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมจะได้จัดส่งครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับนี่คุณโอนผมส่งคุณโอนก็ส่งไม่ได้ครับนี่ครับมาแล้วครับกรง เอฟ ซี อยากได้ครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่รุ่นสองครับรุ่นแรกหมดออกไม่ทันครับนี่ครับนี่เป็นหัวแบบนี้ครับนี่ นี่ครับนี่เป็นชั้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 นครับนี่ ครับ นี่ นี่เป็นแบบนี้ครับนี่ ครับ หวายปลาไผ่ปลาไม่ต้องกลัวครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับดูครับเตียนี้ติดกระบอกเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะส่งครับเดี๋ยวผมแถม ที่รองขี้ให้ครับแล้วก็แถมกระบอกน้ำครับนี่ครับติดแบบนี้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ แล้วก็เพนียดมาแล้วครับ ซี เอฟ ซี อยากได้ครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวช่างก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับ ขายได้เรื่อยๆส่งได้เรื่อยๆครับตอนนี้ส่งได้ครับ ทุกจังหวัดครับนกก็ส่งได้เพนียดก็ส่งได้ครับเดี๋ยวมารีวิวครับ ลูกนี้เป็น นี่ครับเถน ฝัดลานครับนี่ นี่ครับเถนครับ เถนเถนนี่ นี่ครับนี่เป็น นี่เป็นชานเหล็กครับนี่หลอกนกดีครับเถนนี่ครับเถนเกาะตัวนี้ครับนี่ ครับบ๊อบนะฟาดทียิบไม่ต้องกลัวครับนี่ เนี่ยถ้าชอบเถนก็นี่ลูกนี้เลยครับนี่วิธีจับ ทีครับหรือจะชอบสองชานชานหักนี่มาแล้วครับนี่ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับนี่ก็ทียิบเหมือนกันครับเนี่ย ครับอกไม้สักทางนั้นครับนี่ครับ นี่เป็นชานหักครับนี่ตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับนี่ครับ กดตรงนี้ลงไปครับแล้วก็ไปหักขึ้นมาครับ นี่ครับอันนี้เมตรสิบห้าครับนี่อันนี้ก็สองชานครับลูกลูก จะลูก ลูกน้ำเต้าหรือ ลูกบอลครับไม่แน่ใจเหมือนกันทรงมัน กลมๆครับนี่ครับนี่ก็อกไม้สักเหมือนกันครับนี่ สองทางครับนี่ครับนี่ นี่ประมาณ ก็ใกล้เคียงครับสองลูกนี้ก็ประมาณเมตรสิบห้า สิบห้าหรือเนี่ยนี่ลูกนี้นะครับ นี่เบาครับนี่เบาอกเล็กนิดเดียวครับลูกนี้นี่เบาครับ ที่จะเจ็ดแปดขีดครับไม่แน่แล้วแต่บางอันนี่กงครับนี่ก็หัวเท้าครับนี่ครับ หัวเท้าอันนี้เป็นแบบใหม่ครับนี่ครับนี่ เป็นน็อตครับนี่ครับ นี่ครับเป็นน็อตนี่ เกาะได้ ทั้ง ทำเป็นชั้นหักก็ได้มีสองอันนะเป็นธรรมดาก็ได้ครับนี่เป็นรูน็อตครับ เนี่ยก็น็อตเสียบปุ๊บเพนียดยิงครับ นี่ก็อันนี้ก็นี่อันนี้แบบเก่าครับนี่เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับหัวครับนี่ทนทานแข็งแรงครับไม่ต้องกลัวครับนี่ อันนี้เป็นหัวน็อตครับนี่ครับ FC จะทำได้ถ้าทำได้ทำครับทำไม่ได้สั่งได้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ คุณโอนผมส่งคุณไม่โอนผมส่งไม่ได้ครับนี่ครับนี่ชอบอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับเพนียดมาแล้วครับนี่ที่ต้องการครับนี่แล้วก็กรงสวยๆมากันแล้วครับนี่ครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับชอบลูกไหนก็โทรหาลูกองนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ จะชอบ เถนฟันลานหรือชอบชานห้างหรือชอบสองชานตรงครับนี่หรือจะชอบกงหรือชอบหัวเต้าไม้เต้ามีครับตอนนี้นกเนึกมีครับ ส่งได้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ระวังดูแลตัวเองด้วยครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสครับตอนนี้โควิดระบาดหนักครับ